คอมเมนต์เข้ามา หาหยังลงกับพ่อใดค่ะ คุณเสิร์ชค่ะ ค่ะขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตอน สัญญาณเป็นยังไงบ้างเนาะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณกุ้งคุณกุ้งไอซีดีสวัสดีค่ะ เหมือนเคยเข้ามาแล้วเนาะใช่ไหม พี่น้องเนาะคุณเสิร์ชนี่ก็เห็นคลิปอยู่บ่อยๆนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยเข้ามาอยู่พี่น้องจำโปรไฟล์เพิ่นได้ค่ะจำชื่อเพิ่นได้เนาะ อาจจะ อ่ะเพิ่นเฮ็ดหน้าปังค่ะ พี่น้อง แถวบ้านยายนิดก็จะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เห็นหน้า คุณกุ้งไอซีเนาะอ่าสวัสดีครับมาส่งใจมีความสุขมากครับ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มาแวะทักทายนะคะ ค่ะเนี่ย แต่แต่ช่วงนี้มันยังไม่ออกดอกนะทุกคนเนาะ คือขอตัวก่อนเด้อจ้าจ้าขอบคุณคุณวันหวาน อ่าทักทายทุกคนนะคะ พี่น้องเนาะวันนี้ กะจะกะจะไลฟ์ที่บ้านตอนแรกพอดีว่าพ่อบ้านให้มาส่ง ก็เลยว่า ผมอ่ากำลังชมนะคะ อ่ายินดีต้อนรับนะคะ สัญญาณเป็นยังไงบ้าง ลูกอะเบิ้งวิวบรรยากาศดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะกะ ประมาณนี้นะคะ พี่น้องนี่เป็นถนน ถนนย่ามรถแอร์รถไถรถหยัง เพื่อนเยอะหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะเป็นวันหยุดแล้วก็จะเข้าไปหาเพื่อนๆได้เยอะกว่านะคะพี่น้องเพราะว่าทุกวันนะทำงาน นะคะวันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะทุกคน มาไลฟ์ยืนยันตัวตนอยู่ทุ่งนานะคะ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็มาดูบรรยากาศ ซอยค่ะทุกคนเนาะไม่ค่อยได้มาช่วยเนาะเพราะว่าเราทำงานประจำเนาะค่ะทุกคนเนาะ ค่ะใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะ ไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านการสร้างรายได้กันทุกคนนะจ๊ะพี่น้องขอให้ได้ได้ได้รับเชิญกัน ไวๆเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ยันเป็นจังไดแน่นอนจ้ะพี่น้อง มอบหัวใจดวงที่สองขอบคุณมากค่ะวันนี้ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาเนาะเพราะ ค่ะเนี่ย แต่แต่ช่วงนี้มันยังไม่ออกดอกนะทุกคนเนาะ คือขอตัวก่อนเด้อจ้าจ้าขอบคุณคุณวันหวาน มาจุด <laughs> มาจุดหญ้าเสียง เสียงปงแป่งปงปังอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้จะเดินไปด้านหน้าแล้วกัน ขายนี้แล้วก็เหลือตาฟางแล้วพี่น้องรอถาเพิ่นจะ มามาสื่อต่อหรือเปล่าค่ะเนาะค่ะคือกันเนาะเนาะค่ะคุณหวานหวานเนาะ แถวบ้านเราเนาะคุณ อ่าแล้วมันเย็นดีพี่น้องก็เลยว่า ลองมาลังนั่งไลฟ์ดูดู จะเย็นพี่น้องเย็นดีคุณน่ะ มีแบบว่าเสีย เสียตามมุมตามแก่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็จะไปไปปักไปปักซ่อมค่ะทุกคนเนาะก็พอดีว่าพ่อบ้านเพิ่นบอกว่า อ่าใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ อยู่ทงให้ทงหน้าบ้านอ้าวค่ะพี่น้อง เออจ้ะพี่น้องเนาะกะ ไล่อาจจะไล่บ่ถึงสี่สิบนาทีอาจจะได้ครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะอ่าต้องดูแบตก่อนว่าแบต เนาะเย็นดีค่ะ ทุกคนเนาะ ไม่แน่ใจว่าเน็ตเป็นยังไงบ้างเนาะ การเชื่อมต่อช้าเน็ตเป็น ค่ะเม็ดเพชรเม็ดสีชมพูมาให้เราเนาะ คือกันล่ะค่ะอ๋อกำลังห่อเฟื่องอยู่ <laughs> ขอแนะนำเว็บโอ้ยขอมาจากไหนเนาะเนี่ย อันนี้อันนี้เยนิดลบได้ใช่ไหม บ่ได้เอาขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องมาพี่น้องอุ้ยว่าผิดว่าถือ ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาก็ตอนแรกว่าจะมาส่งพ่อบ้านอย่างเดียวเนาะอ่ะพอดีมาเห็นบรรยากาศ เมื่อใดที่เฮาเห็นงานในห้องสี่เหลี่ยมอ่ะมันบ่ค่อยมีรูปลงกับพี่น้องเนาะก็ว่าจักสิลงหยังพี่น้องลงแต่หน้าตาเฮา นะคะวันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะทุกคน มาไลฟ์ยืนยันตัวตนอยู่ทุ่งนานะคะ อ่าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็มาดูบรรยากาศ ขอแนะนำเว็บโอ้ยขอมาจากไหนเนาะเนี่ย อันนี้อันนี้เยนิดลบได้ใช่ไหม อยู่นะพี่น้อง ให้เบิงวิวทงหน้าด้วยจ้ะพี่น้อง นี่คือวิวทุ่งนาแถวบ้านยีนี่เด้อค่ะพี่น้องเนาะแถว ค่ะ ลมเย็นเนาะ ที่แรกว่าจะไปนั่งไลฟ์ที่บ้านค่ะทุกคนเนาะก็พอดีมานา อ่าปังบนอกจากพี่น้อง คุณวันลบบอกว่าทำงานก่อนค่ะคุณนิดขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณคุณวันลบนะคะ ที่แวะที่แวะมาทักทายจาก ค่ะแล้วมันเย็นดีพี่น้องก็เลยว่า ลองมาลังนั่งไลฟ์ดูดู จะเย็นพี่น้องเย็นดี คุณอ่า ได้รับเพชรสีชมพูแล้วก็คือสุดยอดมากเลยคือว่าเพชรเม็ดสีชมพูมันจะได้รับทุกอย่างค่ะ ทุกคนเนาะก็คือ ใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ อ่าฐานิยาขิมมาแก้วค่ะ พี่น้องก็ มาจุด <laughs> มาจุดหญ้าเสียง เสียงปงแป่งปงปังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวนี้จะเดินไปด้านหน้าแล้วกัน การมองเห็นนะพี่น้องรู้สึกว่าเย็นเย็นค่ะ ทุกคนเนาะมาส่งพ่อบ้านเนาะ มาส่งพ่อบ้านเอาว่า ก่อนนะคะ เพราะว่าแบตสิเบิร์ดพี่น้อง แบตจะหมดเนาะวันนี้ก็จะขอตัวลงก่อนนะคะ คุณเสิร์ชแล้วก็ทุกคนนะคะ พี่น้อง พ่อบ้านทำคนเดียวเนาะค่ะพี่น้องอย่างนี้ก็มาส่งอ่า มาส่งตั้งเครื่องดึงน้ำค่ะ ทุกคนเนาะคุณนิดสวัสดีคุณรจนี ชมไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ เมื่อใดเมื่อใดก็จะเห็นตาหนาค่ะเพื่อนๆอาจจะ ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะสามสิบแปดนาทีโอ้ยไหวเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกกะว่าจะไม่ไลฟ์พี่น้องว่าจะไปไลฟ์อยู่บ้าน ว่า ประมาณนี้อ่ะตอนแรกว่าจะไลฟ์อยู่บ้านเห็นบรรยากาศพี่น้องโอ้ย บรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮาช่วงนี้บน มาตาม คลองแบบนี้ค่ะพี่พี่น้อง อ่าเฮ็ดหน้าปังค่ะทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้นะคะของยายนิดนะยายนิดอยู่ฝั่งโน้นด้วยค่ะพี่น้อง กำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ พอดีว่ามาส่งพ่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอืมบรรยากาศดีมากเลยก็เลยเย็นดีเนาะก็เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีคุณพี่ มายืนยันตัวตนค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะจ๊ะ ยินเสียงรถปั่นหน้าในจักหน่อยด้วยค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าของยายนิดกำลังจะหวาน จะจะจะดึงน้ำใส่ แต่ว่าก็ได้ของความรูปภาพพยายามลงมาทงให้ทงหน้าไปสิก็เอาภาพลง กับพ่อใดอยู่แต่ว่ามือใด ค่ะเข้ามาทักทายได้นะคะยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวัน น้องเนาะกะสะสมกับสะสมกันไปเนาะก็ เดือนที่แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องแต่ว่ากับบ่หน่อยเนาะบ่หน่อยบ่หลาย บรรยากาศมันเย็นลมพัดดีค่ะทุกคนเพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยครับ ก็ซอยค่ะทุกคนเนาะไม่ค่อยได้มาช่วยเนาะเพราะว่าเราทำงานประจำเนาะค่ะทุกคนเนาะ ค่ะใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะ ทำที่คลินิกอื่นนะคะเยนิดก็เลยอ่ามาอยู่ที่บ้านนะพี่น้องเมื่อนี้ที่จริงว่าจะไปส่งเขาด้วยพี่น้อง ขึ้นค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ได้เป็นโบนัสอ่าเร็วหน่อยค่ะทุกคนเนาะสวัสดีค่ะ ค่ะอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็ ใกล้แล้วแหละกะว่าปีใหม่กะจะได้ถอนหรือเปล่า เพื่อค่ะคุณแม่ไหว ทักทายนะคะคุณแม่ไหวอยู่ไหนเนาะชมจากจังหวัดอะไรนะคะ ทักทายด้วยจ้าพี่น้องเนาะทักทายนะคะ มาหรือเปล่าเนาะสวัสดีค่ะ ทักทายได้นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้จ้า จักสักครึ่งชั่วโมงเนาะพี่พี่น้องเนาะยานอ่าสัญญาณบดีค่ะทุกคน จ้า ทุกคน ใครจะเป็นคนแรกที่เข้ามา ทักทายให้กำลังใจกันได้นะ กี่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ ทำนาก็ สามธงเมพี่น้องพอบ้านเป็นเฮ็ดกะ สามคลิปก็ได้นะคะหรือไม่ถ้ามีเยอะกว่านั้นก็ลงเพิ่มเยอะนะคะพี่น้องอ่าอ่าคลิปยาวของยายนิดก็ได้วันละ ก็จะได้ไวนิดนึงนะคะพี่น้องเนาะกับว่าไวหลายหรอกแต่ว่าจะจะดีกว่าที่ยาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่าหวานได้ถึงเดือนหรือยังอันนี้น่าจะ บานเด้อจากพี่น้องเนาะก็เจนี้ถือกล่องเอาอาจจะสั้นในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาขากล่องมา มายืนยันตัวตนค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะจ๊ะ ไม่ถึงสิบ